จะแสดงตำนาน แห่งรัตนสูตร อันเป็นตำนานที่สองต่อ โดยที่ พระสูตรนี้ ตามตำนานแสดงว่า ได้เกิดภัยขึ้นสามประการ ในกรุงเวสาลี ขัตติยะทั้งหลาย แห่งกรุงเวสาลี จึงได้ เชิญเสด็จ พระพุทธเจ้า จากกรุงราชคฤห์ เสด็จไปสู่กรุงเวสาลี เพื่อระงับภัยทั้งสามประการนั้น คือ ทุพภิกขภัย ภัยที่เกิดจาก ข้าวยาก คือหาภิกษาสำหรับบริโภคได้ยาก เพราะฝนแล้ง อมนุษยภัย ภัยที่เกิดจากอมนุษย์ และ โรคภัย ภัยที่เกิดจากโรค ฉะนั้น จึงจะกล่าวถึงเรื่อง อมนุษย์ อันหมายถึง บรรดา โอปปาติกะ คือ จำพวกที่ เรียกว่าลอยเกิด ทั้งหลาย ดังที่เราเรียกกันว่า เทพดาบ้าง ผีต่างๆบ้าง เป็นต้น ฉะนั้น ก็จะกล่าวถึง โยนิคือกำเนิด ที่แสดงไว้ ในพุทธศาสนา ว่ามีอยู่สี่ คือหนึ่ง ชลาภุชะ เกิดในครรภ์ กำเนิดชลาภุชะนั้น ได้แก่กำเนิดมนุษย์ และกำเนิดเดรัจฉาน ที่คลอดออกเป็นตัว และดูดนม เช่นโคกระบือสุนัขแมวเป็นต้น สอง อัณฑชะ เกิดในไข่ ได้แก่กำเนิดเดรัจฉานที่เกิดในไข่ก่อน แล้วจึงฟักออกเป็นตัว เช่นไก่เป็ดนกเป็นต้น สาม สังเสทชะ กำเนิดในเถ้าไคล หมายเอากำเนิดเดรัจฉาน ที่เกิดในของโสมม เช่นหมู่หนอน สี่ โอปปาติกะ เกิดผุดขึ้น หรือที่เรียกว่าลอยเกิด ได้แก่กำเนิดเทวดา และสัตว์นรกเป็นต้น เทวดาก็ดี สัตว์นรกก็ดี ไม่ได้เกิดด้วยกำเนิดสามข้างต้น เกิดผุดขึ้น ในทันใด โตใหญ่ เป็นวิญโญชนทีเดียว หาได้เป็นทารกมาก่อนไม่ เมื่อจุติ ก็หายวับไป ไม่ทอดทิ้งซากไว้ สำหรับ สามกำเนิดข้างต้น ถ้าจะแยกให้ชัด จากกำเนิดอัณฑชะ เกิดในไข่ ควรแบ่งดังนี้ จำพวกเกิดในไข่ฟักแล้ว เป็นตัวเติบขึ้น นับเข้าในจำพวกสัตว์จัดเป็นอัณฑชะ จำพวกเกิดในไข่หรือไม่ปรากฏว่าเกิดจากอะไร เป็นชนิดหนอนและแมลงต่างๆ จัดเป็นสังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล อีกอย่างหนึ่ง น่ากำหนดว่า จำพวกมีเลือดแดง จัดเป็นอัณฑชะ เกิดในไข่ จำพวกมีเลือดเหลือง จัดเป็นสังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล โดยเข้าเงื่อน ก็สมกัน สำหรับ จำพวกที่เรียกว่าอมนุษย์ ก็หมายถึงจำพวกที่เป็น โอปปาติกะ คือเกิดผุดขึ้น ดังแสดงใน โยนิ คือกำเนิด ทั้งสี่นี้ สำหรับ ในพระสูตรนี้ ได้เรียกจำพวกอมนุษย์ ว่า ภูตะ ที่ไทยเราก็เรียกเหมือนกัน เช่นพูดผี พูดก็มาจากภูตะนี้เอง แต่ว่าคำว่าภูตะ ใช้หมายความ ได้หลายอย่าง ตามศัพท์ ภูตะแปลว่า ผู้ที่เป็นแล้ว หรือสิ่งที่เป็นแล้ว บางแห่ง ก็หมายถึง ขันธ์ห้า บางแห่ง ก็หมายถึง ธาตุทั้งสี่ ดังที่เรียกว่า มหาภูตะ รูปที่เป็นภูตะใหญ่ทั้งสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม บางแห่งก็หมายถึง พระอรหันตขีณาสพ เรียกว่าภูตะ บางแห่ง ก็หมายถึงสรรพสัตว์ คือสัตวโลกทั้งหมด เรียกว่าภูตะทั้งนั้น บางแห่ง ก็หมายถึง ถ้อยคำ ที่เป็นจริงหรือที่มีอยู่ บางแห่ง ก็หมายถึง ภูตคาม คือพวกต้นไม้ เพราะฉะนั้น ภูตะจึงมีความหมายหลายอย่าง และที่หมายจำเพาะถึง จำพวกโอปปาติกะ ที่เป็นชั้นต่ำ ดังที่เราเรียกว่าภูตผีดังนี้ก็มี สำหรับ ที่หมายถึงสรรพสัตว์นั้น ยังมีคำที่คู่กัน คือ สัมภเวสี กับภูตะ สัมภเวสีนั่น แปลว่า สัตว์ผู้แสวงหาสมภพ คือแสวงหาที่เกิด เรียกว่าสัมภเวสี สัตว์ผู้ที่ ได้ที่เกิด และเกิดแล้ว เป็น ในชาติภพ ใดชาติภพหนึ่ง ก็ตาม เรียกว่าภูตะ สำหรับ สัมภเวสี และภูตะนี้ ใช้คู่กัน ดังจะมีกล่าวถึง ในกรณียเมตสูตร อันเป็น พระสูตร ที่แสดงในตำนานต่อไป จึงจะไว้อธิบาย ในเมื่อถึงที่ แสดง กรณียเมตสูตรนั้น แต่สำหรับใน รัตนสูตรนี้ เมื่อ ยกตำนานขึ้น มาอ้าง ภูตะที่หมายถึง ก็น่าจะ หมายถึงพวกภูตผี ตามที่เชื่อถือกัน เพราะว่า มาก่อภัย ให้แก่หมู่มนุษย์ เป็นภัย อย่างหนึ่งในภัยทั้งสาม คืออมนุษยภัย แต่ว่า ในพระสูตร พระอาจารย์ได้อธิบายคลุมหมด ว่าภูตะ ที่ หมายถึงในพระสูตร หมายถึงจำพวกอมนุษย์ทั้งหมด จะเป็น เทพดาก็ได้ ต่ำกว่าก็ได้ เพราะ จะเป็นเทพดาหรือเป็น จำพวกไหนก็ตาม ก็เป็นอมนุษย์ที่แปลว่าไม่ใช่มนุษย์ ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงว่าหมายคลุมทั้งหมด และเรื่องเกี่ยวแก่ กำเนิดโอปปาติกะนี้ ก็ได้เป็นที่ เชื่อถือกันมา ตั้งแต่เก่าก่อนพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้า ได้ทรงอุบัติแล้ว ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ก็ได้แสดงถึง และก็ได้มีเรื่อง ที่เล่าในตำนานพุทธศาสนา ว่ามีเทพดามาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบ ปัญหาเทวดาเหล่านี้เป็นต้น ตลอดจนถึงตำนานที่หนึ่ง ก็มีเล่าว่า เทวดาได้มาเฝ้ากราบทูลถาม ปัญหาเรื่องมงคล ดังที่ได้แสดงแล้ว เพราะฉะนั้น จึงจะได้ จับ แสดง ในตัวพระสูตร ต่อไป ซึ่ง แสดงในตำนานว่า เมื่อพระพุทธเจ้า ได้เสด็จ มาถึง ประตูเข้าเมือง เวสาลี ก็ได้แสดง พระสูตรนี้แก่พระอานนทเถระ และก็โปรดให้พระอานนทเถระ ได้ เดินไปตามกำแพงรอบเมืองเวสาลี ซึ่งพระอานนทเถระท่านก็สาธยายพระสูตรนี้ และท่านก็ ประพรมน้ำจากบาทพระพุทธเจ้าไป ทั่วเมืองเวสาลี สำหรับ ตัวรัตนสูตร ได้มีแสดงไว้ ดังที่สวดกันว่า ยานีตภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิ วะอันตลิเข เป็นต้น ที่แปลความว่า หมู่พูด เหล่าใด ที่ เป็น ผู้อาศัยอยู่ ตามภาคพื้น แผ่นดิน อันเรียกว่า ภูมิะ หรือดังที่ไทยเรียกว่าพระภูมิ หรือว่า เหล่าใดที่ อยู่ในอากาศ ซึ่ง มาประชุมกันแล้ว ในที่นี้ ขอหมู่พูดทั้งปวง จงเป็นผู้ มีใจดี และจงฟัง ภาษิตโดยเคารพ นี้เป็น คำแปลของคาถาที่หนึ่ง เพราะเหตุนั้นแล ท่านพูดทั้งปวงจงตั้งใจฟัง กระทำ ไมตรีจิตในหมู่มนุษยชาติประชุมชน มนุษย์เหล่าใด ย่อม นำไปซึ่งพลี ดังที่เรียกว่าสังเวย ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาท รักษา หมู่มนุษย์เหล่านั้น นี้เป็นคำแปลคาถาที่สอง ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันใด อันหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะอันใดอันประณีต ในสวรรค์ รัตนะอันนั้น เสมอด้วยพระตถาคตเจ้าไม่มีเลย แม้ อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีต ในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมี นี้เป็นคำแปล ของ ข้อที่สาม เป็น ข้อที่ แสดงถึง พระพุทธรัตนะ พระศากยมุนีเจ้า มีพระหฤทัยดำรงมั่น ได้บรรลุธรรมอันใด เป็นที่สิ้นกิเลส เป็นที่สิ้นราคะ เป็นอมฤตธรรม อันประณีต สิ่งไรๆเสมอด้วยพระธรรมนั้น ย่อมไม่มี แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม นี้เป็นคำแปล แห่งข้อที่สี่ แสดงถึงธรรมรัตนะ รัตนะคือพระธรรม ที่เป็นส่วนอสังขตธรรม ธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญแล้วซึ่งสมาธิอันใด ว่าเป็นธรรมอันสะอาด บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวซึ่งสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นเสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี นี้เป็นคำแปลข้อที่ห้า แสดงถึงธรรมรัตนะ รัตนะคือพระธรรม ที่เป็น ส่วนสังกตธรรม ธรรมะที่ยังมีปัจจัยปรุงแต่ง วันนี้ยุติ ตอนนี้เท่า